สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ วันนี้พี่ทิพย์นำชื่อเล่นภาษาอังกฤษ ห้าสิบ รายชื่อสำหรับลูกสาวมาแนะนำค่ะ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่ทิพย์ด้วยนะคะ เรามาชมพร้อมกันเลยค่ะ ซินวี่ โรส มีก้า เฟอร์ แพร เอริก้า เฟร พีซ ซินเวีย เคท แคท เรเชล ริชชี่ แทมมี่ เจสซี่ เอม เมเปิล คริส โรมี่ เอลิส เกรซ ออเดร เมย่า ไอวี่ เดมี่ ไดรา อีฟ เฟย่า เจมี่ จัสมิน ออร่า แพม พริส เรย่า วิกกี้ วีนัส แซนด้า โซอี้ โซย่า เมแกน ลิเดีย จูลี่ ดาเลีย คาเรน ลาร่า เดนิส จีน บี ค่ะ แล้วพบกันใหม่ทางช่องสาระดีโดยพี่ทิพย์ และกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรายชื่อใหม่ๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ